สวัสดีนะคะ คลิปนี้เป็นการทำนายวิเคราะห์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมังกร โดยอาจารย์อัญชุลีพร คลิปต่อไปนี้อาจจะไม่ตรงกับดวงชะตาของบางท่านบางคน เพราะพื้นชะตาของแต่ละท่านแต่ละคน สูงต่ำดีร้ายแตกต่างกันไป แต่พอเป็นแนวทางในการปฏิบัติและเป็นแนวทางในการตัดสินใจของท่านได้นะคะ เรามาวิเคราะห์ภาพรวมๆกันเลยนะคะ ทั้งเรื่องการงานการเงิน เมื่อดาวพระศุกร์คือดาวการงาน เป็นเกษตราธิบดี ท่านจะมีความมั่นคงทางการงานมากขึ้น เริ่มตั้งแต่วันที่ 6 พฤษภา เป็นจุดเริ่มต้นทางการงานที่ดีเกิดขึ้น บางท่านอาจจะมีการเริ่มลงมือทำธุรกิจใหม่ๆ หรือมีแผนงานใหม่ๆ ที่เริ่มทำ หรือบางท่านอาจจะได้งานใหม่ หรือเอางานเก่ามาปัดฝุ่นปรับปรุงใหม่ให้ทันยุคทันสมัยมากขึ้น ท่านจะมีชื่อเสียง มีบารมี มีความน่าเชื่อถือและมีเครดิตมากขึ้น ในเดือนนี้เป็นฤกษ์งามยามดี ที่จะเริ่มต้นทำธุรกิจใหม่ๆ ให้ท่านมีความมุ่งมั่น มีความขยันหมั่นเพียร เด็ดขาด กล้าคิด กล้าตัดสินใจ แล้วจะมีความสำเร็จตามมาที่งดงามนะคะ แต่เป็นงานที่ท่านจะต้องเสียเงินลงทุนไปก่อน หรือมีเรื่องที่จะต้องใช้จ่ายเงินออกไปก่อน แล้วจึงจะมีผลกำไรตามมาทีหลังนะคะ แต่ท่านจะต้องลงมือทำเอง หรือต้องควบคุมด้วยตัวท่านเอง ช่วงนี้ท่านจะต้องเหนื่อยก่อน เหนื่อยแล้วแต่อย่าท้อนะคะ เพราะจะมีความสำเร็จตามมาเอง เพราะเป็นช่วงที่ท่านจะต้องพัฒนาตัวเอง และธุรกิจให้ก้าวหน้าไปข้างหน้าเรื่อยๆ ต้องคิดค้นหาช่องทางใหม่ๆ ต้องมีการติดต่อสื่อสารเจรจาประชาสัมพันธ์แก่คนทั่วไปทุกๆช่องทาง บางท่านอาจจะมีการทำธุรกรรมเกี่ยวกับบ้านรถที่ดิน เช่น ซื้อบ้านขายบ้าน ซื้อรถขายรถ ซื้อที่ดินขายที่ดิน หรืออาจจะจำนองจำนำเพื่อนำเงินมาลงทุนก็เป็นได้นะคะ หรือบางท่านอาจจะได้ซ่อมบ้านซ่อมรถก็ได้ค่ะ แต่พอถึงปลายเดือน ธุรกิจจะมีการชะลอตัวลง ไปจนถึงวันที่ 27 กันยายน 2564 นะคะ บางท่านจะเริ่มมีปัญหาทางธุรกิจบ้าง แต่ท่านจะสามารถผ่านพ้นไปได้นะคะ บางท่านจะมีเซนส์ ลางสังหรณ์จากอดีตชาติ หรือมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองท่านอยู่ เนื่องมาจากบุญกุศลจากอดีตชาติ ตามมาส่งผลถึงปัจจุบัน แต่หลังจากวันที่ 25 พฤษภาไปจนถึงวันที่ 8 พฤศจิกายน 2564 ให้ท่านทำบุญมากๆ บุญกุศลจะช่วย ให้ท่านผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ด้วยดีนะคะ บางท่านอาจจะฝันแปลกๆ หรือสัมผัสถึงพลังพิเศษสิ่งลี้ลับได้ และ ช่วงนี้ท่านอย่าทำผิดกฎระเบียบ กฎหมาย หรืออย่าทำผิดศีลธรรมนะคะ เพราะเรื่องร้ายๆจะตามมาภายหลังได้ ต้นเดือนจะมีรายรับเข้ามามาก แต่พอปลายเดือนท่านก็จะมีรายจ่ายมากตามมาเช่นกัน ท่านจะมี เรื่องได้เสียเงินกับบุตรบริวารลูกน้องหรือหุ้นส่วน หรืออาจจะมีเอกสารสัญญาทางการเงินผิดพลาดได้นะคะ ให้ระวังและวางแผนการเงินให้ดี และระวังคดีความด้วย ตั้งแต่วันที่ 15 พฤษภาไปจนถึงวันที่ 16 มิถุนา 2564 นะคะ หรืออาจจะได้เสียเงิน ไปกับเรื่องบ้านรถที่ดินก็ได้ค่ะ ต่อไปเรามาดูเรื่องความรักกันนะคะ ให้ระวังการมีปากเสียงกัน ระวังการใช้คำพูดซึ่งกันและกันให้ดีนะคะ บางท่านอาจจะต้องอดทนกับเรื่องความรักให้มากๆด้วย บางคู่อาจจะทะเลาะกันเรื่องหนี้สินเกี่ยวกับบ้านรถที่ดินได้นะคะ หรือบางคู่อาจจะทะเลาะกันเรื่องญาติผู้ใหญ่ก็ได้ค่ะ ต้องอดทนกันให้มากๆนะคะ ตั้งแต่วันที่ 25 พฤษภาคม ไปจนถึงวันที่ 27 กันยายนเลยค่ะ ต่อไปเรามาดูเรื่องสุขภาพกันค่ะ เอาให้ระวังเกี่ยวกับ ความดัน กรดไหลย้อน เส้นเอ็นกล้ามเนื้อ ระบบประสาทมือเท้าชานะคะ และระบบเลือด ระบบช่องท้อง ช่องปาก ระบบสืบพันธุ์ แล้วก็ให้ระวัง อุบัติเหตุแผลแตกจนถึงผ่าตัดใหญ่ได้นะคะ ตัวนี้ต้องขึ้นอยู่กับดวงชะตาของแต่ละท่านนะคะ ต่อไปการทำบุญเสริมดวงชะตานะคะ ช่วงนี้ให้ท่านถือศีลปฏิบัติธรรม สวดมนต์ไหว้พระ ตักบาตรทุกวันเสาร์หรือถวายพระพุทธรูป ปรางนาคปรกนะคะ แล้วก็ทำบุญกับเด็กยากไร้ บริจาคค่าน้ำค่าไฟชำระหนี้สงฆ์ไถ่ชีวิตสัตว์ หรือจะปล่อยปลาเกินอายุตัวท่านเองทุกวันเสาร์ก็ได้นะคะแล้วก็ถวายโลงศพ ให้ท่านทำเท่าที่ท่านจะสามารถทำได้นะคะเพราะบุญกุศลส่วนนี้จะช่วยหนุนนำและส่งเสริมขจัดปัดเป่าอุปสรรค และสิ่งอัปมงคลออกไปจากดวงชะตาของท่านให้รวดเร็วยิ่งขึ้นค่ะ ทางช่องเปิดกรุโหราศาสตร์ของเราขออวยพรให้ทุกๆท่านเจริญด้วยอายุวรรณะสุขภระด้วยเทอญสาธุอย่าลืมกดติดตามดูคลิปต่อๆไปนะคะขอบคุณค่ะ